ในเรื่องของ คำประสมนะคะ แม่กอกาแบบไม่มีตัวสะกดนะ จะมีคลิปวิดีโอให้เราดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวให้เราเนี่ยลองค่อยๆฝึกตาม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจริงๆอ่ะครูให้ดูใน YouTube ไปแล้วนะคะ อยู่ในช่อง YouTube เนาะ วันนี้เรามาฝึก กันที่นี่แล้วก็เดี๋ยว ให้เราอ่านตามนะคะ เหมือนที่กับตอนที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพอ ฝึกอ่านตามเสร็จนะคะ ครูจะให้ออกมาฝึกอ่านหน้าห้อง เพื่อที่เราเนี่ย จะดูว่าเราสามารถอ่านได้หรือยัง โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเค
โอ้ไม่ค่อยมีเสียงตอบรับเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะคะ
ได้ฝึกอ่านคำประสมนะคะ มีสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ และสระอูนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้นำมาสอบอ่านนะคะ ส่งคลิปวิดีโอสอบอ่านกับครูอ้อมนั่นเอง
อ่ะดูเลย
การทดสอบอ่านครั้งที่ 1 ในคราวนี้นะคะ จะต้องรบกวนให้ผู้ปกครองนะคะ บันทึกวิดีโอ แล้วส่งให้ครูอ้อมผ่านช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ เป็นคำประสมสระแบบไม่มีตัวสะกด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ออาอา มอามา หออาหา ปออูปู อามา หา ปู ปออูปู มออีมี ทออีทีทีไม้เอกที่ นออานา ปู มี ที่ นา รออูรู ปออูปู มออีมี งออูงู รู ปู มี งู งออูงู มออามา หออาหา ออาอา งู มา หา อา ออาอา จออะจะ ดออูดู งออูงู อาจะ ดู งู งออูงู ดออุดุ ทออะทะ ลออุลุ รออูรู งู ดุ ทะ ลุ รู ออาอา ดออูดู นออานา ลออิลิ กออากา 5 วออิวิ นออานา ทออีที อาดู นา ลิ กา 5 วิ นาที การทดสอบการฝึกอ่านนี้นะคะ ถ้าเด็กๆ
อ่ะ
วอม บ้าจินานิตา
เป็นการฝึกทดสอบการอ่านนะคะ เมื่อกี้เนี่ย เราลองฝึกกันที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาอ่านหน้าห้อง
บ้าจิ ตา
อ่านเป็นประโยคเลย
ไม่ออก
นะคะใครอ่านได้
ที่หลักออกที่หลักออก
ทีละคนทีละคนนะ ใครออกมาอ่านได้ก็เหมือนกับที่เราออกมาอ่านนั่นแหละนะ อ่านเป็นแถวเลย อ่านทั้งประโยคเลย เสร็จแล้วถ้าอ่านได้ ครูก็จะมีขนมให้เหมือนเดิม
แต่อ่าน อ่าน
นะคะ
คำเดียวหรืออ่านทุกคำเลยแต่อ่านไม่เป็นหรอก
อ่านทุกคำค่ะ อ่านทั้งประโยคแบบที่ครูอ่านเมื่อกี้แต่ไม่ใช่อ่านทั้งหน้านะ
ครูเอาจากแต่อ่านเป็น
อ่านเป็นแถว อ่านเป็นแถวพอ
เอาจาก
นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูเตรียมของรางวัลให้ก่อน
ว่าแต่ อ่านไม่เป็นหรอกครูอ่านไม่เป็นหรอกไม่อ่าน ไป
อ่ะ วันนี้ขนมดีมีประโยชน์นะคะ เป็น คาโตะเป็นที่ช็อกโกแลตกับนม
เย้
นะคะ ช็อกโกแลตกับนม อ่ะ
กันนาไปดูนะ เดี๋ยวจะเรียกตัดออกนะ ตัดออก
เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง
อาหาปอปูปูอาหาปู
อ่ะ
อีมี
อ่ะ
รอย
ฟัง
มีไม่ถูก
เวลาที่ครูให้ออกมาอ่าน เราจะอ่านกันแบบนี้ เราจะอ่านกันแบบนี้
ไป
อ่ะ สมมุติว่า ยกตัวอย่างให้ก่อนนะ สมมติว่าแม็กออกมา แม็กจะต้องอ่านแถวหนึ่ง โอเคไหมอ่ะ แค่แถวเดียว แถวไหนก็ได้ อย่างเช่นแม็กเลือกที่จะเอาแถวแรก แม็กก็สะกดแบบเมื่อกี้เลย อ อา อา ม อา มา หออาหา ปอูปู
ปออูปู
อา มา หา ปู ถ้าทำได้แบบนี้ปุ๊บเป็นไง ก็ได้ไป
ครูครับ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 ทำอยู่ดังง่ายจัง
นะคะ อะไรนะ
ทำข้างบนมันง่าย
คำมันง่าย ใช่ คำมันง่ายก็เราเรียนแล้วนะคะ นี่เป็นการทดสอบ ดูว่าเด็กๆสามารถที่จะอ่านได้ไหมนะ แต่ถ้าเกิดเอาประโยคสุดท้ายเป็นไง ปราบเซียนหน่อย เพราะว่ามันเป็นไง
ครู
มันยาวมันยาว
ถ้าอ่านได้นี่ถือว่าเก่งมาก
โอ้ยนี่มันคำแบบคำง่ายๆเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่คำยากเลยค่ะ
โดนเยอะ
มันแค่เยอะมันแค่เยอะ
ใครยกแบบคนนั้นได้ก่อน
อ่ะ เอางี้
รู้จะ
เอามือจับหู เอามือจับหูใครจะออกก่อนเอามือจับหูค่ะ
ที่จะออด
เอามือจับหู
ยก นะ
ยังเอามือจับหูยก โอ้ยเอาใหม่มองไม่ทันเลยมองไม่ทันจริงๆเอามือจับหู
โอ้ ก็เห็นแม่ก่อน
ยก
ยก
การภู
โอ้
โอ้ยการภูมาคนแรกเลยอ่ะการภูถือไม้เอาการภูพูดอ่านดังๆนะคะ
ย แต่นายอ่านไม่ได้แต่นั่นแหละอ่านไม่เป็น แต่ไม่ต้องเลิกมีแต่อ่านไม่เป็น
โอ้ยเยี่ยมมากตบมือให้การภูหน่อยเดี๋ยวการภู รับก่อนการภูจะกินอะไรระหว่างนมกับ
ร้านกูจะกินแต่กินหมด
ช็อกโกแลต
ห้ามกินหมดอาจารย์
อ่ะหยิบเลยค่ะ โอเค ได้ไปแล้วหนึ่งคนเอามือจับหูอ่านแบบการภูเมื่อกี้ นะคะเอามือจับหู ยกแม็ก
ว่าจะลงไปทางเพี้ยนแหละ
อ่ะแม็ก
พูดกินได้เลยหรือเปล่า
แม็กชี้
กินได้เลย มา กินได้จานเออ กิน ไม่กินจะกินให้หมด
เยี่ยมมากตบมือหน่อยโอ
กินได้เลยหรือเป้ล่าครับ
ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ผมเก็บซองแล้ว
เก็บไว้ก่อนเก็บใส่กระเป๋าไว้เก็บใส่กระเป๋าไว้
ผมเก็บซองแล้ว
เอ้ยเก็บไว้ก่อนนะอ้าวมีใคร
หนู
จะออกอีกอ้าวมือจับหู
อีจีจะออด
มือจับหูไว้
ออาอา ออามา หอ อาหาปออูปูอามาหาปู งองู ไม่ได้กินอามาหออาหาออา งูมาหาอา กินที่โรงเรียนอันหนึ่งเหรอแม่ ตกอีกแล้วตกใต้โต๊ะ ใครขอสักที ไปก็ตรงนี้ได้ ผิด นะโมนะโม โอ้หนูไอ้อังลบแล้ว เอ ว่าใครไม่เอเอ เอเอ อะไรวะ เอเอ ไม่เอ ไม่เอ พันใครจะกดก็จะกด จะเจอกันทำไมทำนั้นนะเธอ
เด็กๆดูค่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะนำประโยคนะคะที่อยู่ใน คำฝึกอ่านเหล่านี้มาเขียนตามที่ครูบอกแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องของประโยคก่อนเดี๋ยวครูจะให้ดู ประโยคสักประโยคนึงอย่างเช่นประโยคแรก นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูบนกระดาน
ประโยคแรก
ประโยคแรก อ่านว่าไง อ่านว่าไงคะ อา มา หา
ปู
ครูอามาหาครูแบ่งได้เป็นอะไรบ้างเวลาเขียนประโยค อะไรเป็นประธาน
อา
อะไรเป็นประธานคะ
อา
อา อานะคะเป็น
ปะทา
ประธานเพราะว่าอาเป็นคนทำใช่ไหม
ค่ะ
อาทำอะไรเป็นกริยา อาทำอะไรเป็นกริยาทำอะไรเนี่ย
มา
มา หาใช่ไหมมาหา มาหาเพราะฉะนั้นมาหาก็เลยเป็น
กริยา
กริยาคือการกระทำนั่นเองนะคะคือการกระทำอ่ะ อะไรเป็นกรรม
ปู
อะไรนะ
ปู
ปูทำไมปูเป็นกรรม
เพราะปูถูกทำ
เพราะปูถูกกระทำถูกมาหาใช่ไหม ปูก็เลยเป็นกรรมนะคะ ปูก็เลยเป็นกรรมอ่ะทีนี้ อันนี้เป็นตัวอย่าง กรรมแบบนั้นแหละไม่ใช่นะคะกรรมก็คือ รูปแบบของประโยคที่เป็นตัวที่โดนกระทำนะคะจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเขียนประโยค
เขียนตามคำบอก
ตามที่ครูบอกนะคะครูบอกแล้วว่าเราจะไม่ได้เขียนเป็นแค่คำอย่างเช่นคำว่าอา คำว่าจะอย่างเงี้ยไม่ใช่เราเขียนเป็นประโยคเลยยาวๆเลย นะคะอ้าวประโยคแรก หลังเลขหนึ่งประโยคแรก เขียนว่า ตาดูงู ตาดู งูเขียนลงไป
และดูดู
ตาดู งู ลองสะกดด้วยกันสิ
ตา ดู ดี
ตาดูงูเนี่ยเขียนยังไง
ตา
นะคะ
เขียน ดูจอ
ไม่ค่ะ ไม่คำเนี่ยมันก็จะมีบางคำที่อยู่ในจอเหมือนกันแต่ว่าคำที่ครูให้เขียนเนี่ยมัน ไม่ใช่ประโยคที่อยู่ในนี้แต่เป็นคำที่บางคำที่อยู่ในนี้เหมือนกันนะคะ
ครูบางคำก็มีใช่ไหมคะบาง่คำเลย
ใช ตาดู งู อ่ะลองสะกดโอ้ยป่านนี้แล้วเราต้องสะกดได้แล้วสะกดในใจตาเขียนยังไงดูเขียนยังไงปูเขียนยังไงนะคะ
หนูเขียนเสร็จแล้ว หนูเริ่มปิด หลังเลขหนึ่ง
หลังเลขหนึ่งเลยเขียนทั้งสามคำลงไปเลยค่ะตาดู งู
ครูแล้วมี มันไหม
นี่ค่ะ
ครูก็ปิดไว้อะ
ปิดไว้อย่าให้เพื่อนลอกนะ อ้าวเขียนลงไป
เสร็จแล้ว ที่เขียน
เขียนทั้งสามคำเลยนะในประโยคเลยนะ
ครูหนูเขียนคำว่าบอล
ตา ดู งู อ้าวเขียนลงไปหลังเลขหนึ่ง
เขียนเสร็จแล้ว
ลองสะกดรู้ลองสะกดในใจดูอย่าพูดออกมานะสะกดในใจ
ปิดเลยอะ
ว่าคำว่าตาเนี่ยสะกดยังไงเขียนยังไงดูเขียนยังไงงูเขียนยังไง
ไม่เสร็จแล้วหนูเสร็จ
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าเราเขียนเองเราอย่าพูดออกมา
หนูเสร็จ
เสร็จยังคะคำที่ประโยคแรก ประโยคที่หนึ่ง
ก่อนใครเลย ไม่
เขียนยาวลงไปเลยนะ
อาดู พูดทำไม คำก็ไม่ยาวนะทำไมเพื่อนเขียนช้า
อ้าวประโยคที่สองสองแล้วนะ
อย่าเพิ่ง โอ้อย่าเพิ่ง นี่
ปัดนั่งดีๆ
อานอตาเจ้า พี่ป้า พูดแก
แกนหันมาดีๆ
แกน
ห้ามนั่งโยกเก้าอี้ด้วยอ้าว
พี่ก็ช่วย
คำที่สอง
เหนือตา
คำที่สองประโยคที่สองนะ
ตา
งู มา หา งูมา หา อา มีสี่คำเลยนะ งู มา หา อา อา งู มา หา อา
แต่ในนี้มันไม่มี
สะกดดู ไม่มีไม่มี แต่ครูก็เอาคำพวกนี้แหละมาผสมกัน
ที่ขอตกหายครู
นะคะ งู มา หา อา
ครูตอบผมตกหาย
ยังไงใต้โต๊ะครูอะใต้เก้าอี้ครูอะ
อ๋อ ของหนู วันนี้หนูไม่ได้เอาอะไรมา
สะกดในใจแล้วก็เขียนลงไป
มา หาอา
งู มา หา อา
คำนี้มันอยู่ในหนัง
สะกดได้หมดดีมากเยี่ยมสุดๆเหรอ อ้าว
อย่าเพิ่งครู
น่าจะเสร็จแล้วเนาะเสร็จยัง
อย่าเพิ่งผมเพิ่งเขียน คำที่สามมาจากคำในนั้น
ไม่บอก ไม่บอกหรอก อ่ะประโยคที่สามง่าย ประโยคที่สามง่ายมากๆ
กูเอาเลย โอ้ยเอาเลย เอาที่สามง่าย คำที่สาม งูหา งูมา
งู มา หา อา
ทำไมมันทำไมมันนั่งลำจังเลย ทำไมมัน ทำไมมันดูเหมือน นางรำจังเลย งู งู งูมา หา ทำไมมัน
อ่ะประโยคที่สามประโยคที่สามแล้ว
ที่สาม
ประโยคที่สามง่ายมาก ปู ดู งู
ปู ดู
ปู ดู งู ง่าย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 มากๆโอ้โหง่ายอะไรขนาดนี้
ปูอะไรนะ มันมีอยู่ในจอ
อ่ะ ฟังอีกรอบ ปู ดู งู
รู้ผิดคำว่าที่งูแหละ มันมีอยู่ในจอเหรอ มันไม่มี
ไม่น่ามีนะ
มีไม่มี
อ๋อไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันมีคำว่าดู
แต่ว่ามันง่าย
แต่มันมีคำว่าอะไรนะครู
มันง่ายไหมล่ะ
อะไรนะครู
ปู ดู งู
ทำไมคำนี้มีแต่
ใช่ไง ก็บอกแล้วว่าง่าย
คำนี้มีแต่สระอู เฮ้ยปู ปู อะไรนะครู
เอาอีกรอบอีกรอบ ปู ดู งู สามคำ
ปูดูปูเลยครับปูดูงูเลยครับ
ทำไมหนูไม่เขียนข้อสามอ่ะ นี่ครั้งที่ประโยคที่สามแล้วนะ
คนนี้ถูกอย่างที่ ปู ดู
เออผิดแล้ว
ครูก็เขียนได้เอาอะไรเหรอครับ
เอาอะไรดีล่ะแจก หมี
ห
หมีอันนั้นละกันที่อยู่ในกระป๋องอ่ะจำได้ปะ
หมดแล้ว
ครูซื้อมาใหม่แล้ว
เอาเบียดเลย
เดี๋ยวจะให้ดู
ไหนอ่ะอยากดูอยากได้อยากมาหาได้ครูแกะแล้วอ่ะ
จริงๆอ่ะซื้อมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่า
คนที่ถูกกดได้เยอะ
ได้เยอะ ง่าย
ไม่ถูกแน่
ใหม่เลยยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย
คุณได้กี่ทีแล้ววันที่ถูก
ผมขออันนั้นด้วย ให้เป็นกำเลย
ได้อะไรอ่ะคือแบบกำเลยกำเท่าไหร่ก็ได้ไปหมดเลยเอาคำที่สี่แล้ว
ประโยคที่สี่ประโยคที่สี่
ยังไม่ได้
อันนี้ยาวหน่อยอันนี้ยาวหน่อย
โอ้ใต้ล่างครับครูใต้ล่างครับครูหนู
อา ดู นาลิกา
รู้แหละ
อา ดู นาลิกา ห้าคำ
รู้
แต่ว่าง่าย
ยาก็ฉลาด
<laughs> ง่าย เอาเขียนรอจุฬาให้ถูกนะเมื่อกี้สอนเขียนแล้วนะรอจุฬาเขียนแบบไหน
ครูมันไม่อยู่ในจอ
ไม่บอก
อ้าวร่วงคำนี้ไปอ่ะ
อาดูนาฬิกาเขียนจบ
ก็ไก่กับสระอาอยู่กับกัน
ดูสิก็กามันอยู่ไหมล่ะ
งู อะไรนะ
ดู นาลิกา
ไม่เขียนว่า ห้าไหม
อะไรนะ แล้วครูได้พูดคำว่าห้าออกไปไหมล่ะ
ครูค่ะ
<laughs>
คำที่ห้า แล้วอันนั้นค่ะแล้วต้อง แล้วไปเขียนถึงยาวไง
ก็ครูพูดแค่ไหนล่ะครูพูดแค่ไหนหนูก็เขียนถึงแค่นั้นน่ะ อา ดู นา ลิกา
เออ
ส่งเลยแก น่าจะเสร็จเนาะ เอ๊ะวันนี้จะมีคนได้กินขนมเป็นกำๆไหมเนี่ย
กินได้นมว่าเนี่ย ที่ห้าไปรู้ยัง ครบห้าแล้วค่ะ วาดรูปแล้วทำเป็นคันเลย คำนี้ยาวมาก เนี่ยตู้ไหมแต่จะไม่ถึงเลย
เหรอ
ดู
อ่ะคำสุดท้ายประโยคสุดท้าย
ผมไปไหน
อันนี้ สั้นเหมือนกันแต่ว่ามีตัวหลอกนิดนึง
ตัวหลอกอะไร
อ่ะ ประโยคที่ห้านะ
ห้า
งู ดุ ปู
งู
งู
ดู
ดุ
ปู
ปู สามคำ งู
ดู
ดุ
ปู
ปู มีความต่างนิดหน่อยนะคะ ดูซิจะถูกไหม
ไม่ถูก ส่งเลยยัง
งู ดุ
ครูคะ
ปู
ส่งเลยนะคะ วัน ดู
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
ไป
<laughs>
งู ดู เอ๊ะกินทางเราเพื่อ แล้วก็ ครูแต่ ไป
นั่งส่งแล้วนั่งค่ะส่งแล้วนั่งที่ห้ามลอกกันไม่เอาความรู้ของตัวเอง หันหน้ามาทางจอนะคะ ดู จากที่เราเขียนตามคำบอกประโยคที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะหลังจากที่ตรวจดูแล้วนะ พบว่า ถูกต้องทุกประโยคทุกคำเลยมีอยู่ทั้งหมด3คนด้วยกัน
ใครอ่ะ
นะคะ3คนยังไม่บอกนะคะก็
ไม่บอก
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะผิดแค่เล็กๆน้อยๆเนาะผิดแค่เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นสระอุเป็นสระอูแบบนี้นะคะหรือว่าบางคนลืมเขียน สระอามามีแต่ตัวพยัญชนะต้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่รอบคอบนะยังไม่รอบคอบประมาทมากเลยเนาะ ไม่รู้จะรีบทำไมนะคะสะกดครูบอกแล้วสะกดในใจอย่างเช่น บางคนเขียนคำว่า R O R R ต้องมีสระอาบางคนเขียนมาแต่ O อ่างอย่างเงี้ย นะเขียนมาแต่ O อ่างสงสัยว่าสระอามันเป็นไงอยู่เนี่ย มันไม่มาด้วยเหรอมันซ่อนอยู่หรือไง ไม่ต้องเอามันไปซ่อนนะคะ
บางคำหนูก็อ่านบางคำหนูก็ไม่อ่าน
อ่ะ โอ้โหต้องอ่านทุกคำค่ะเราจะได้เขียนให้ถูกต้องทั้งหมดเนาะอ่ะโอเค สรุปว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ อ่านพร้อมกันหนึ่งรอบเพื่อเป็นการทบทวนอ้าว1 2 3อา มา หา ปู
มา
ปู มีที่นา
ปูมีที่นา
รูปูมีงู
รูปูมีงู
งูมาหา อา
งูมาหา
อาจะดูงู
อาจะดูงู
งูดุทะลุรู อาดูนาฬิกา5 วินาที